มื้อคืนก็มีบอลเด้ บอลยูโรปา ยูโรป้าลีก แมนยูตัวเตะมื้อคืน แต่บ่ชนะเด้ เสมอ เสมอ 1-1 สิ โอ้ย โหลอีกแล้ว ยิงนำก่อนน่ะ 1-0 แมนยูนำก่อน 1-0 บัดนี้เขาตีเสมอได้ เจอกับทีมหยังบุ ทเวนเต้บ่ ลีกฮอลแลนด์ ยูโรป้านัดแรก แมนยูสะดุดซ้ำนัดแรก เสมอแล้วล่ะ เสมอ 1-1 ผู้ใดผู้ยิงเข้า อีริกเซน อีริกเซนยิงเข้า ซั่วอะไร บอกว่าเปลี่ยนโค้ชได้แล้ว เปลี่ยนโค้ชแล้วนะ เปลี่ยนโค้ช เอาหาโค้ชใหม่มา มันบ่เข้าท่า จักหน่อยก็สิตกรอบแรกอีก บ่ชนะตกรอบแรก เปลี่ยนโค้ชใหม่นะ มันจั่งดี หาโค้ชที่เก่งๆ โค้ชอันนี้มันบ่เข้าท่าแล้ว แฮ่งคุมทีมแฮ่งเน่าไปหน้า <laughs> โค้ชปึก โค้ชบ่เก่งเว้ย เอริก เทนฮากนะ บ่เก่ง ต้องหาโค้ชใหม่มาเปลี่ยน เปลี่ยนลาวออก จักสิเอาโค้ชใดแล้ว บ่มีโค้ช โค้ชคุมื้อนี้มันหายาก จักเอาโค้ชไสคือว่านะ บ่มีโค้ช <laughs> ไปเอิ้นพวกนักเตะเก่าๆ นักเตะพวกเก่าๆ ซะเลย เอามาเป็นโค้ชนะ โทรถามแต่ผู้ใดอยากเป็น โทรศัพท์ก็มีอยู่ โทรเอิ้นเอาเขาเจ้านะ มาเป็นโค้ช พวกนักเตะเคยเตะอยู่ทีมแมนยู เอิ้นมาโทรเอามาเป็นโค้ช โค้ชเก่ามันโหล เที่ยวสะดุดเที่ยวอันนี้อยู่ บ่แพ้ก็เสมอ ชนะนี่ยากอยู่ชนะ ชนะนี่ยาก มันสิแพ้กับเสมอส่วนมาก นอกนั้น โอ้ย แล้ว บ่แพ้ก็เสมอ แต่ขนาดอยู่บอลลีกก็ยังอยู่ที่โหล่หมู่ กลางตาราง โอ้ อะไร ปึกเว้ย <laughs> ปึก โค้ช นักเตะก็บ่เก่งปานใด นักเตะก็พวกเก่าๆ นี่ บ่ค่อยเก่ง ซื้อมาแพงอยู่ <laughs> บัดยามลงสนามเล่นบ่ออก ปึก